ไปทำอะไรมาคะแหมง่วง ง่วงใหญ่เลยนะ ไม่พูดไม่จา โอ้ยง่วง อย่ากวน โอ้ยง่วงง่วงง่วงเบ้ยขาสีแก่แลเลย ไปทำอะไรมาคะ โอ้ยหาว โอ้ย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 เบียด โอ้ย บิดขี้เกียจด้วย <laughs> ไปทำอะไรมาคะคุณโอสติน ฮะ โอ้ยเมื่อยหลาย พูดด้วยไม่พูดด้วย หยิ่งซะด้วยนะ ดูขาดูขา ดูขา เอาถามแล้วก็ไม่ตอบ ตอบใครแน่ ตอบหน่อย ไปทำอีหยังมา เฉย เฉยอีก ทำเฉย เบ้ยทำความสะอาด